ล้าศพมาเหรอนาย ตายไปซะ
ไปไหนแล้ววะ
เอ้าไอ้เหี้ย
นี่
เฮ้ย
ตายได้ตายได้เหมือนกัน ยิงใครวะโหอย่างไกลเลยคุณฝน
สำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาดพร้อมกับมีของแถมต่างๆมากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ Jesus Christ
I got supplies.
เยอะสุดๆตอนเมื่อกี้มีปืนตายไปแล้ว
อุ้ย
โอ้โห
คุณฝนเบอร์สี่เล่น
โดนไฟ
มันมีสองตี้แบบนี้นะ
โดนไฟ
แม่
โอ้เยอะเว้ย เยอะชิบหายเลย น่ากลัว
สุดหลังคาเหรอ
เฮ้ย
ทำเอา นั่นแหละ
งั้นสองมันกูระวังระเบิด ไป
เฮ้ย เอ้าเชี่ยตรงประตูตรงบันไดโอ้โห
โหดักขนาดนี้
ขึ้นมาสามพี่ขึ้นมาสามขึ้นมาสามขึ้นมาสามเดี๋ยวต้องขึ้นมาสามก่อนขึ้นมาสามก่อน อีกตัวนึงอยู่นู่น
Watch out!
น้องบอก
มันจะได้ไม่กล้าเล่น มันดักอย่างนี้ได้ยังไงสเต็ปนี้สุดยอดไปเลย
มีป่าตรงนี้นะ
รถ ชุดกิลลี่ชุดกิลลี่
เออเออ
เพื่อน
ล้มลงบ้านไหนนะพี่
Enemies ahead!
เอา
ลงบ้านเดี่ยวอะครับ
เดี๋ยว
ลงบ้านเดี่ยวนี้
Watch out!
บ้านเดี่ยวนะหมด
เขาตบวัก
ตัวหลังบ้าน
คุณพลาด
เฮ้ย
แม่งเอ้ยผมยิงพลาด หน้าพี่มีตัวหนึ่ง
วิ่ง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 ไปทางนี้
Watch out!
ไม่หน้าผมมีตัวหนึ่งพี่
โอเค
พี่ซ้อนผมหน่อยดิ หลังคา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 
ไม่มีเกาะ
มันยิงป๊อปแปะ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 
หลังคาหลังคา พี่ขึ้นสามชั้นยิงได้
ครับ
น็อก
นะครับ ขึ้นตามไม่เป็นเสียง
ได้ผมนะ
ไม่ส่องผมเลยตัว
สามชั้นพี่สามชั้นสามชั้น
ได้ยินยัง
มันทำไมยิงป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะอย่างนั้นวะ
เออไม่ใช่ไม่ ก็ใช่นะมันยิงป๊อปแป๊ะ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  งงอยู่เนี่ย แต่ภูแตกอะยิงป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะอย่างนั้นอะ
อืม
โดด
อยู่ชั้นบนน่ะตรงบันไดอะ เฮีย
พี่เดินกับผมได้ปะไอ้ป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะเนี่ย
กูระวังน้อง
ดันกับผมเลยดิ เห็นตัวปะ
สามชั้นนี่เหรอ
ฝั่งนี้ก็มีนะฝั่งนี้ก็มีนะ
เออ
Enemies ahead!
ไปไหนวะ
หายเฉยเป็ด
หรือเปล่าตัวที่ผมได้ยินเสียงอะฝั่งผม
เอา เนี่ยไอ้ป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะเนี่ย
ป๊อปแป๊ะน็อกไอ้ป๊อปแป๊ะน็อกพี่ผมล้ม
เออ
ไปซ้ำได้ปะภูไอ้ป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะ
ขึ้นตัวตรงไหน
อยู่บ้านซื้อของอ่ะชั้นสอง
ได้ได้ได้
สวยไอ้ตัวนี้แปลกๆป๊อปแป๊ะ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  ชั้นไหนพี่ชั้นสองใช่ปะ
ขอโทษได้ไหมล่ะ ครับ
ผมเอานะผมเอานะ
โดดติดไฟโดดแล้วเอา
โดนไฟโดนไฟโดนไฟ
แตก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 ต้นไฟ
ว่ามีคนยิงข้างหลังผมมา
อยู่ริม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 เรียในหลุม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 
ที่ก่อน
หลุมเนี้ยเหรอ
Watch out!
เออหลุมนั้นแหละ ใช้UMP ล้าศพอะเหรอนายอ่ะ นี่ตายไปซะ
กระโดด
อุ้ย
เอ้าเฮ้ย ฮัลโหล
พี่อย่าข้ามพี่อย่าข้ามพี่อย่าข้าม ตัวหลังมาอีก
โอ้ข้างหลังก็มี
โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหตีใหม่มาอีกครับชุดพรางด้วย
เอ้ย
สวยชิบเป่งเลยครับช็อตนี้ สวยชิบเป่งเลย
ไปไหนแล้ววะ
เอ้าไอ้เหี้ย
นี่ เดี๋ยวผมเก็บ airdrop ไปให้คุณฝน ไม่รู้เหมือนกัน
พี่นำผมตาม
นำเลย
พี่นำเลยผมตาม ชุดสวยมากวันนี้เฮ้ย
แล้วตายได้ตายได้เหมือนกัน ยิงใครวะโอ้โห อ๋อโหอย่างไกลเลยคุณหลวน
บักกี้มาบักกี้อยู่บ้านเห็ด ผมชาร์จนะ
โอเค
บักกี้บ้านเห็ดนะพี่จอดอยู่ตรงบ้านเห็ดใต้เนินบ้านเห็ดอะ มันน่าจะสองมาพี่มันยังไม่ตายอะ
สองตัวเหรอ
2 4 5 6 7บนเขา3เหรอใช่บ้านเห็ดน่าจะมี2พี่บนเขาน่าจะ3ผมหาอีกตัวหนึ่งไม่เจอหลังหินที่ผม mark อ้อมมอไซค์มามอไซค์มันเอามอไซค์อ้อมมา
ผมคิดคุณฝนนะ โดนชั้นหนึ่งห้องนี้ สวย ระวังมันเห็ดคุณฝน เฮ้ย คิดผมบ้านผมตัวหนึ่ง
พี่ระวังนะเชิงก่อนก็ได้พี่
ห้องน้ำ
ไม่ใช่บ้านเห็ดใช่ปะที่มาชิดอะ
ไม่
แสดงว่าตีตัวสุดท้ายพี่
ฝั่งนี้หลังห้องน้ำฝั่ง
โอเคเข้าใจละบ้านเห็ดมี2หรือเปล่าทั้งนั้นอะมันเล่นเนินหน้าเราได้บ้านเห็ดอะเดี๋ยวเราจะปิดแผนก็คือเราจะปิดตัวห้องน้ำก่อนแล้วก็ รอขึ้นหลังคาเอาบ้านเห็ด อยู่หลังห้องน้ำอ่ะพี่
ครับได้ยินเสียงแวบหนึ่งหลังห้องน้ำแล้วก็เงียบไปเลย น่าจะกระโดดต่อยมา
ไม่ได้อยู่ในห้องน้ำใช่ไหม
เดี๋ยวผมเช็คให้ในห้องน้ำ
ตัวไหนตายอ่ะ
บ้านเห็ดน็อก บ้านเห็ดน็อก
ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
เนี่ย เอาอยู่หลังรั้วคุณฝน
นี่มันไวกว่านะพี่ถ้าพี่ไม่แม่นอ่ะ สวยครับอ่ะขึ้นหลังคาพี่ โดดแล้วหนึ่ง
โดด เดี๋ยวตัวนึง
โดดแล้วพี่ สวย แจ๋วแหวว เย้ จ้า สลังเฮ
ขึ้นเด็ดมาสเตอร์แล้ว
กินไก่กินไก่ ตาแรกก็ไก่เลย ใช่ ตาเยี่ยว ผู้กวาดล้าง อุ้ย โอ้โหได้4ยศเลยเหรอมีใครเคยได้มากกว่านี้ไหมครับมีใครเคยได้มากกว่านี้ไหมแสดงว่าต้องมี6ยศเลยหรือเปล่า ถ้าอย่างเงี้ยผมได้มา4เลยสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง 5-6 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ